กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านวันนี้พบกับผมนายหัวมหาชัยครับวันนี้เอาไม้สวยไม้งามมาให้อีกแล้วครับผมนะไม้ตอนนี้ฟอร์มกำลังโตฟอร์มกำลังสวยครับผมเหมือนต้นนี้ครับตัวเงินครับผมนะตัวเงินกำลังสวยแบบนี้ครับสีแดงสดใสกันเลยทีเดียวนะใครชอบสีแดงๆต้องตัวเงินครับผมนะนี่แล้ววันนี้ไม้มากมายครับรอท่านอยู่นะมากกว่า100 ชนิดเลยทีเดียวครับความสวยความงามแบบนี้เลยครับผมนะนี่คือเตรียมเอาไม้ท่านแล้วครับคัดพิเศษกันเลยทีเดียวครับผมนะอ่ะวันนี้เรามีอะไรกันบ้างโปรราคาเท่าไหร่ดีครับวันนี้ฮะนะไม้ฟอร์มใหญ่สักขนาดนี้ครับนะอ่ะให้ไปในราคาเพียง 220 บาททุกกระถางไปเลยทีเดียวครับผมนะไม้สวยๆแบบนี้ครับนะใครที่อยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเอาไปได้เลยครับต้นนี้ตัวเงินครับผมนะตัวเงินนั้นสีแดงสดใสฟอร์ม3ช่อแบบนี้ครับผมนะเอาเรามาดูต้นต่อไปครับ และต้นนี้ครับผมนะสีสง่าครับสีใดเล่าจะงามเท่าสีสง่าครับผมนะสีสง่าจะเป็นใบสีชมพูสดใสแบบนี้ครับผมนะดูครับต้นละ3ช่อเลยทีเดียวครับผมนะประธานรองประธานชัดเจนเลยครับความสวยความงามเหมือนที่เห็นครับในกระถาง8นิ้วแบบนี้สีสง่าครับผมนะในราคาเพียง220 บาทเท่านั้นครับความสวยความงามนั้นไม่เป็นรองใครสำหรับสีสง่าครับผมต้นต่อไปครับ ต้นนี้ครับ เพชรชมพูครับผมนะเพชรชมพูต้นนี้สวยงามเลยทีเดียวครับผมนะ3ต้นใน1กระถางครับใครได้ต้นนี้ไปกำไรแน่นอนครับผมนะเพชรชมพูอ้ออย่าดูกันเพลินนะครับผมนะจดเบอร์โทรไว้ด้วยนะครับ 063-697-4664 นะครับผมนะคุณจะได้ไม้สวยๆแบบนี้ครับนะในราคาเพียง220 บาทเท่านั้นครับทุกกระถางเราส่งทั้งกระถางเลยนะฮะนะเรามีบริการเก็บปลายทางกันด้วยเป็นยังไงล่ะครับผมนะไม้สวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟกันเลยทีเดียวเรามาดูต้นต่อไปครับนะ ต้นนี้ครับผมนี่สวยๆแบบนี้ครับทองนพคุณครับผมทองนพคุณจะเป็นใบกลมนะครับสีเหลืองสวยงามกันแบบนี้เลยทีเดียวฟอร์มใหญ่มากครับสำหรับทองนพคุณนะฮะเราเลือกสีสันงดงามมาให้เลยครับแบบนี้ครับทองนพคุณครับผม ต้นต่อไปครับ ต้นนี้มีชื่อว่าสายรุ้งสยามครับสายรุ้งสยามนั้นเป็นใบยาวใบสวยเลยทีเดียวและสามารถออกแดดได้ไวครับผมนะสามารถที่ว่าค่อยๆขยับออกแดดได้นะครับผมได้ไวเลยทีเดียวบางท่านนั้นเอาไปทำเป็นรั้วบ้านครับสำหรับสายรุ้งสยามครับวันนี้คุณจะได้สายรุ้งสยามสวยๆแบบนี้ครับผมนะนี่ครับสวยงามกันเลยทีเดียวครับสำหรับสายรุ้งสยามครับผมอ่ะต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่าอารีครับอารีนั้นใบสวยงามครับนะฟอร์มแน่นๆแบบนี้ครับผมนะกำลังสวยครับตอนนี้อารีนั้นสวยมากเลยทีเดียวครับผมนะใครที่สนใจอารีครับฟอร์มสูงด้วยนะอารีต้นนี้สวยงามแบบนี้ครับในราคาเพียง220 บาทครับผมนะสวยๆแบบนี้สามารถเปลี่ยนกระถางใหญ่ได้เลยนะครับนะไปลงกระถาง11 นิ้วกันได้เลยทีเดียวสำหรับอารีต้นนี้ครับผมมาดูต้นต่อไปกันเลยทีเดียวครับ ต้นนี้ครับผมนะชื่อว่าร่มเกล้าครับร่มเกล้านั้นเป็นสีแดงแบบนี้ครับผมนะสวยงามครับและร่มเกล้านี่ใบเขาจะแตกไวนะฮะเป็นพุ่มได้ไวมากครับสำหรับร่มเกล้าฮะนี่ฮะใบสวยๆแบบนี้สีแดงๆครับผมนะร่มเกล้าในกระถาง8 นิ้วครับใครที่สนใจร่มเกล้าต้องต้นนี้เลยครับผมนะไม้สีแดงใบกลมเลยทีเดียว220 บาทเท่านั้นครับอ่ะต้นต่อไปครับผม ต้นนี้ครับผมนะชื่อว่ายอดขุนพลครับยอดขุนพลนั้นจะเป็นใบใหญ่ๆแบบนี้ครับกัดสีแดงได้สดใสแบบนี้ครับผมนะยอดขุนพลครับตอนนี้นะใหญ่แบบนี้ทั้งหมดเลยฮะยอดขุนพลกำลังสวยกำลังงามกันเลยนะครับผมนะแล้วใบเขานะครับพอเขาใบแก่เนี่ยเขาจะเป็นสีเข้มแบบนี้ครับนะสวยงามกันเลยทีเดียวครับกับยอดขุนพลครับผมนะใครที่สนใจใบใหญ่ๆครับใบแดงๆแบบนี้นะฮะยอดขุนพลนั้นตอบโจทย์แน่นอนครับ อ่ะ220 บาทเท่านั้นเองครับผมนะอ่ะต้นต่อไปเลยครับ ต้นนี้ครับผมนะมีชื่อว่าบางกอกครับบางกอกนี่กัดสีครับผมนะเป็นสีแดงแบบนี้ครับใบกลมๆนะครับผมนะส่วนข้างบนครับเป็นยอดแตกใหม่นะครับผมนะยอดแตกใหม่นี่เขาจะใบเรียวยาวก่อนแล้วเขาจะมาใบกลมใบลีให้ทีหลังนะครับนี่สวยๆแบบนี้เลยครับเราทำฟอร์มพุ่มไว้ให้ท่านแล้วครับต้นนี้มี3ช่อฮะแล้วข้างบนนี้กำลังแตกเหมือนกันนะครับผมนะเป็นไงฮะเราทำไว้ให้ท่านหมดแล้วครับที่เหลือท่านไปดูแลต่อได้เลยครับความสวยความงามจะบังเกิดแน่นอนครับแล้วบางกอกนี้เป็นไม้โตไวครับไม้ใบกลมไม้สวยเลยทีเดียวครับออกสีแดงสดใสแบบนี้ครับสำหรับบางกอกฮะนะอ้าวต้นต่อไปครับ ต้นนี้มีชื่อว่าแผ่นดินทองครับแผ่นดินทองโหฟอร์มกำลังใหญ่กำลังสวยแบบนี้ครับผมนะใบนี่ใหญ่ขึ้นแล้วครับผมแล้วฟอร์มสวยมากนะแผ่นดินทองครับใครที่ชอบสีเหลืองครับนะใบกลมๆใหญ่ๆแบบนี้เอาไปได้เลยสำหรับแผ่นดินทองครับผมนะไม้สวยๆกันเลยทีเดียวครับตอนนี้นะฮะใครที่สนใจไม้หน้าหนาวแบบนี้ครับผมนะกับแผ่นดินทองครับต้นนี้220 บาทนะครับผมนะอ่ะต้นต่อไปครับ โกสนต้นนี้ครับผมนะชื่อสร้อยระยะครับสร้อยระยะเนี่ยเป็นไม้ใบย้อยใบงามแบบนี้ครับผมนะดูฮะสวยงามมากครับผมนะไปทำเหมือนนายหัวก็ได้นะหาที่หมุนมาวางให้เขาครับแล้วเขาจะดูสะดุดตาแบบนี้เลยทีเดียวฮะนะสวยๆสักขนาดนี้ครับสร้อยระยะครับผมนะยิ่งกัดสียิ่งเป็นสีชมพูครับแล้วห้อยลงมาเป็นระยะแบบนี้ครับผมนะตอนนี้กำลังงามแบบนี้ทั้งหมดเลยนะทั้งสวนเลยอ่ะใครสนใจสร้อยระยะครับก็อย่าลืมนะฮะเขียนชื่อมาให้นายหัวด้วยนะบอกต้นนั้นต้นนี้ไม่รู้นะฮะนะแต่ถ้าบอกชื่อมาเนี่ยเราสามารถจัดส่งให้ท่านได้ครับจัดส่งทั่วไทยไปทั่วประเทศนะฮะนะแล้วก็มีบริการเก็บปลายทางครับผมนะนี่สร้อยระยะ220 บาทครับมาเราต้นต่อไปครับผม ต้นนี้ฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้ครับชื่อหยาดมณีครับเป็นฟอร์มพุ่มที่สวยงามครับมีหลายช่อกันเลยทีเดียวครับผมนะเราทำช่อสวยๆไว้ให้ท่านแล้วครับผมนะสำหรับหยาดมณีครับยิ่งกัดสียิ่งแดงนะครับผมนะสวยงามแบบนี้ครับนะใครที่สนใจหยาดมณีครับ220 บาทนะฮะนะแบบนี้เลยทีเดียวครับสวยๆกันเลยนะหยาดมณีครับต้นนี้ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีตลิ่งชันครับเศรษฐีตลิ่งชันนั้นใบกลมแล้วรังบวบเนี่ยดูฮะแดงแบบนี้ครับแล้วน้องเนี่ยจะแดงได้อีกนะครับผมนะเนื่องจากว่านี่ครับเขาออกช่อใหม่ออกใบใหม่เนี่ยจะเป็นสีเหลืองแบบนี้ครับนะรังบวบนี่เริ่มกัดสีแดงแล้วเห็นไหมครับผมนะตามลำบวบนี้ครับผมนะหลังใบนะหน้าใบสีแดงสดใสครับผมนะต้นนี้ครับเศรษฐีตลิ่งชันฮะนะใบกลมใบสวยเลยทีเดียวครับต้นนี้220 บาทครับผมนะกับเศรษฐีตลิ่งชันครับผม ดูต้นต่อไปครับผม โกศลต้นนี้ชื่อรวยไม่หยุดครับแหมสวยๆแบบนี้เลยทีเดียวครับฟอร์มแน่นๆเลยสำหรับรวยไม่หยุดครับผมนะต้นนี้เป็นไงฮะนะสวยๆสักขนาดนี้ครับรวยไม่หยุดนะฮะเป็นฟอร์มพุ่มแล้วใบกลมสีสันงดงามแบบนี้ครับรวยไม่หยุดนะฮะนะใครสนใจที่จะรวยไม่หยุดก็ต้องต้นนี้เลยครับอย่าดูเพลินนะครับจด เบอร์โทรไว้ด้วยแล้วก็จดว่าต้นนั้นที่ท่านชอบนั้นต้นอะไรด้วยนะครับผมนะดูเพลินๆไปนี่บางทีนี่อาจจะทำให้เรา เอาต้นอะไรนะสีอะไรนะต้องมาย้อนดูใหม่จดไปเลยครับผมนะในต้นนี้รวยไม่หยุดครับ220 บาทครับผมนะเรามีบริการเก็บเงินปลายทางจ่ายกันหน้าบ้านหน้าเรือนนะครับผมต้นนี้รวยไม่หยุดต้นต่อไปครับผม สั้น ต้นนี้ครับผมนะต้นนี้รวยทันใจครับรวยทันใจนั้นสีสันงดงามแบบนี้ครับผมนะกำลังกัดสีนะครับผมนะสียังออกไม่เต็มที่ครับเรามั่นใจได้เลยครับไม้แต่ละต้นนั้นเราเลือกให้ท่านอย่างดีเลยทีเดียวครับผมนะบางทีเนี่ยท่านจะเห็นนะครับว่าสีนะนายหัวทำไมไม่เอาแบบสีเข้มๆมาเลยฮะเพราะว่าอะไรฮะเราอยากให้ไปสวยที่บ้านของท่านนะครับผมนี่ฮะสีกำลังออกแบบนี้ครับรับรองครับไปถึงบ้านท่านเนี่ยภายใน3วัน5วันเนี่ยสีจะกัดแล้วก็สวยมากกว่านี้แน่นอนครับนี่เราตั้งใจมาโดยเฉพาะครับเพื่อที่จะให้สีเขาเป็นแบบนี้แล้วใบนั้นจะอยู่กับท่านได้นานๆครับดีไหมฮะแบบนี้ครับกับรวยทันใจครับนะเอาต้นต่อไปเลยครับ ต้นนี้ครับผมนะกวักทองคำครับตอนนี้กวักทองคำเนี่ยความสวยเขาไม่เป็นรองใครครับกัดสีเป็นสีเหลืองแบบนี้ครับผมนะสวยงามกันเลยทีเดียวครับกับกวักทองคำครับผมดูฮะ นะเป็นทรงพุ่มสวยขนาดนี้ครับ นะฮะสวยๆงามๆกันเลยสำหรับกวักทองคำครับผมนะและกัดสีได้สวยมากเพราะเรานั้นคัดเกรดครับนะเราจะเอาเกรดที่ดีที่สุดมาให้ท่านนะครับผมนะเกรดไม้ส่งออกกันเลยทีเดียวต้นนี้กวักทองคำครับผมนะ สวยงามครับกวักทองคำในราคา220 บาทครับกระถาง8นิ้วนะฮะนะสวยงามไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะครับเป็น11นิ้วได้เลยสำหรับกวักทองคำครับผม มาดูต้นต่อไปกันเลยครับ ต้นนี้ครับผมนะเป็นเศรษฐีจอมทองครับตอนนี้เศรษฐีจอมทองนั้นเราทำฟอร์มสวยๆแบบนี้ให้ท่านแล้วครับผมนะนี่สวยงามกันเลยครับสำหรับเศรษฐีจอมทองครับต้นนี้ฮะดูลักษณะใบนี่ครับใบสวยขึ้นมาแบบนี้ครับฟอร์มดีไม่มีย้วยครับสำหรับเศรษฐีจอมทองครับผมนะเราเตรียมให้ท่านแล้วนะเอานี่สวยๆแบบนี้ไปไว้หน้าบ้านหน้าเรือนกันได้เลยครับกับไม้สวยๆแบบนี้ครับเศรษฐีจอมทองครับผม ต้นต่อไปครับ ต้นนี้ครับตะมุตะมิฮะกิ่งก้านมากมายแบบนี้ครับนะฮะ ผมให้ชื่อว่ารถน้อยแล้วกันนะครับเพราะเขาชื่อว่าอะไรฮะมัทนาครับผมต้นนี้ฮะน้องมัทนาฮะนะแต่ลักษณะใบนี่เหมือนรถเลยทีเดียวครับผมนี่เป็นไงฮะสวยๆแบบนี้ครับนะเราทำฟอร์มไว้ให้ท่านแล้วครับดูฮะสวยๆงามๆกันเลยทีเดียวสำหรับมัทนาครับผมต้นนี้ฮะนะอ่ะใครสนใจต้นไหนครับนะแจ้งชื่อมาได้เลยครับผมแต่ที่สำคัญนะฮะอย่าลืมแชร์คลิปนี้ครับให้กับเพื่อนๆของเราด้วยนะครับผมนะเพื่อให้คนอื่นนั้นเขาได้เห็นไม้สวยไม้งามครับใครที่ยังไม่กดถูกใจก็กดถูกใจไว้ครับแต่อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคนที่ยังไม่กดติดตามครับเพื่อท่านนั้นจะได้พบไม้สวยๆงามๆแบบนี้ของนายหัวได้อีกครับผมวันนี้นายหัวมหาชัยต้องไปแล้วครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม